สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับทำให้หูฟังของเรานะครับเชื่อมต่อกันนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะได้หูฟังที่เวลาเชื่อมต่อแล้วดังเพียงข้างเดียวหรือว่าดังคนละข้างนะครับเบื้องต้นนะครับมีวิธีการแก้ไขไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราตัดการเชื่อมต่อทั้งหมดของหูฟังของเราออกจากมือถือก่อนนะครับ โดยการลบเลยนะครับ ลบออกไปเลยนะครับ ทีนี้เรานำหูฟังหยิบมาใส่กล่องแบบนี้นะครับ หยิบมาใส่กล่องแบบนี้นะครับ แล้วพอหยิบเสร็จนะครับ หูฟังของเรานะครับ ก็ทำการชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอชาร์จแล้วมีแบตเตอรี่อยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็หยิบหูฟังออกมานะครับ สังเกตว่านะครับหูฟังของเราเนี่ยจะกระพริบข้างเดียวอันนี้คือถูกต้องนะครับ ก็คือหูฟังเขาเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เขาจะกระพริบข้างเดียวนะครับ หากของเพื่อนๆคนไหนที่กระพริบสองข้างแสดงว่ายังไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ทีนี้มีวิธีแก้ดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการรีเซ็ตโดยการกดค้างที่หูฟังนะครับ อันนี้ผมกดข้างนี้นะครับ กดค้างที่หูฟังประมาณ 5 วินาทีนะครับ หูฟังก็จะรีเซ็ตแล้วก็หยิบเข้ากล่องนะครับ ทีนี้ทำอีกเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับ กดค้างนะครับ 5 วินาทีนะครับ หูฟังก็จะดับไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบลงกล่องแบบนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการรีเซ็ตก็เสร็จแล้วนะ หูฟังจะรีเซ็ตเรียบร้อย เราหยิบหูฟังออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะสังเกตว่าไฟเขาจะกระพริบเอาใหม่นะครับ ไฟเขาจะกระพริบ 2 อันนะครับ ทีแรกนะครับ พอกระพริบเสร็จเขาจะเจอกันนะครับ หากของเพื่อนๆไม่เจอกันก็จะกระพริบต่อไปแบบนี้นะครับ พอเรารีเซ็ตเสร็จแล้วครับ หากยังไม่เชื่อมต่อกันกระพริบ2ข้างนะครับ อันนี้คือกระพริบข้างเดียวนะ ถ้าเกิดกระพริบ2ข้างนะครับ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับ กด double tap นะครับ ตรงนี้นะครับ2ทีนะครับ รอจนกว่าสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าหูฟังเนี่ยจะกระพริบเหลือข้างเดียวแบบนี้นะครับ หรือถ้ายังไม่ได้กด double tap แบบนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นการทำให้หูฟังเนี่ยได้คุยกันนะครับ ว่าเนี่ยเขาได้จับคู่กันนะครับ พอสำเร็จแล้วนะครับ หูฟังจะกระพริบเป็นสีฟ้าข้างเดียวแบบในวิดีโอนี้ครับผม หากเพื่อนๆไม่ได้ทำแบบนี้ประมาณรอบหรือ2รอบนะครับ ทั้งนี้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อระหว่างหูฟังเนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณครับ